สวัสดีครับพี่น้องครับแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ตอนนี้ทีมงานเรามาถึงหลายคันแล้วนะครับ ตอนนี้ครับ ครับ
มันหายตัว
ทีมงานเรามากันแล้วนะครับ ลมเย็นๆครับ ห้องน้ำโอเคมากครับ สถานที่โอเคมากนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูบรรยากาศ โอ้ รถมาแล้วครับผม หันไปทางไหนพอ เพิ่นหันไปทางไหนหันมาพี่บอกเนาะหันทางพี่แล้ว แมนมาแล้วครับ ทีมงานมากันแล้วนะครับวันนี้สนุกกันแน่นอน สนุกกันแน่นอนครับกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับวันนี้ คือได้ใส่แว่นเตียง เตียงซ้ายขวาสายตาไหม เออเออเออโอ้กาดสดๆนะครับทีมงานเรา หันไป หันทางไหนหันทางไหนแก้งหันไปพี่บอกหันไปทางไหน <laughs> เนาะ
หาเจ้าภาพแล้ว
ถ้าเจ้าภาพพละฮะแต่เด็กยังไปเกี่ยวกินก๋วยเตี๋ยวของนอกแต่ข่อยก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวของนอก
มุดกับว่าปักเนาะรายงานกับว่ารายงานว่าเขาเรียนมึงได้เนาะ
ผู้ใด
แอดมินเหรอครับ
เอาในกลุ่มไอ้สนมันปักให้ตลอดเลยถ้าอยาก
บ่ได้อยู่ในกลุ่มเด้
ถ้าอยากดีเด้อคือดึงไอ้สนเข้ากลุ่ม
บ่รู้แต่
เก็บปักเก็บ
ตะกี้เราอยู่ในกลุ่มเด้เราออกเองเด้
เราออกไปได้ช่วงนั้น
แม่น
บอเราบ่ได้อยู่เด้ ดึงเขาเราเราเข้ากลุ่มเราเราปักเข้ากลุ่ม YouTube ทุกคนในหมอลองหมอลำสำบาย
แม่น
เราบอกเลยว่าเขาทางไหนทางไหน
เพราะว่าอันอันนี้ อันนี้เขาให้เป็นหน้าที่แอดมินครับ
โอ้เอากัรอแอดมินไป จบข่าวครับ
คือมาเห็นรายงานถ่ายคลิปอยู่เห็นดอกว่า
จบข่าวครับ
เออ มาหอดเขามีประโยชน์นะนอนซื่อๆเนาะ
เออ รอแอดมินครับครับรอแอดมินนะครับ เพราะว่าเพราะว่าในกลุ่ม
เขาทางไหนก็ว่านั่นเนาะผมได้เรียนวนหากันอยู่หั่นนี่
เพราะว่าในกลุ่มยูกลุ่ม YouTube หมอลำไอ้สวนแล้วสิปักให้ทุกเสาร์เลยเพราะว่าข่อยมาฮอดก่อนหมู่อยู่แล้ว
แม่น
แล้วบอกว่าให้เข้าทางนู้นทางนี้เราบอก
แม่นอันนี้ยังบ่บวกหยังเนาะ
จดป๋าหมดว่า สนสุดยอดเออ
<laughs>
กลับมาฮอดกันแล้วครับ พวกเขานี่เลยนี่
บ่รู้ครับ ทางไหนทางไหน จักแล้ว
เขาว่าไปพี่เขาว่า เขาคืนว่าปะ เพราะว่าถ้าเชียงมันสิเข้าบ้านคนเด้
<laughs>
หรือจังได ไปยังไปถามเจ้าภาพไป ไปซิดยังไปถามเจ้าภาพไป ยังไปถามเจ้าภาพ เอาไปถามต่างวิธีทั้งใดแหม
เฮ้ยมันไม่นาทีของเราผม
อ๋อติอ๋อคอยเชียไปเอาคลิปไปนั่งดอก เฮ้ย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 
อันนี้แค่ปักหมุด
เออ
รายงานทางเข้าหน่อยครับ มันเข้าทางไหนครับ มีกระท่วงครับเดียวเอาใส่ครับ
เข้าทางโน้นทางนี้บ่
เออ หมุดอยู่ใส่ครับ หมุดอยู่ใส่ครับ
โดย
เออ หมุดอยู่ใส่หมุดอยู่ได้โคกีด้วยหุ่นไอ้ปักนี่โคกีด้วยหุ่น
โทรหาแป๊ว <laughs>
เรียนบางนึงปักหมุดบางนึงเนาะ
เออ เดินโอเคอยู่มือกับไกลของใช่
บ่ไกลละดอกไปมันเก้าเลยละ
เลยน้องแปนไปนะกับของใช่ล่ะ รถบัสมาหอดไปนี่กำลังมา โอ้ยยิงกี่โทรรายงานมึงเนาะ อืมเ
อยากได้ก็ลงรถไปได้เพื่อว่าเนี่ย
เป็นหยัง
ขาล็อกเข้าล็อก
<laughs> เออมันเป็นหยัง
มันกระดูกมันบ่ดีเข่ามันหลุด
มันงอมันงอเด้
แม่นมันงอมากบัดนี้
ข้อยเคยเป็นอยู่อันนอนนอนคดโดนๆเดี๋ยว สองนาทีก็บ่ออกแหมปวดว่าซั่น
ไว้ตอนขับอยู่หนารถจังสิล่ะ
ไป
ยังไปยัง บอกใจเมากูเนี่ยไปยังขาล็อก
เพราะเข่ามันหลุดแน่
ดีแต่บ่อีนี่ล็อกเนาะ ทีมงานมาแล้วครับ ห้องน้ำดีดี มีทางอาบโอ้ น้องบีบีขวัญใจพี่เหลืองอยู่แล้ว
ออกมาสินวัดว่าได้เนี่ย
บ่ได้ต้องเซ็นอนามัยบอกเขาเลย
ตำ ตำ
เลยบ้านมาเข้าเส้นข้างอนามัยจบ มาถึงนี่เลย
ไม่ไม่มันหยุดประมาณนี้
นี่ไปยัง
นี่อนามัยอยู่ไกลๆนี่
นี่พาลูกสาวไปหาหมอบ่
เดี๋ยวหามันมาเศร้าให้มันย่างไป
นี่มาหาหมอเลี้ยง
ทักบอกเขาแน่ในกลุ่มหน่อย เลยเลยหมู่บ้านมามาเข้าทางเข้าเส้นอนามัยนะครับสิ จะถึงงานเลยสิถ้าเขามาทางวัดในโค้งจังสิ
ตำ
อืมตามก็ตาม
รถใหญ่เขาบ่ได้เลยครับ
ทักบอกเขาแน่
ถ้าทางหารถ
ทักบอกเขาแน่
มาทางไหนมาเนี่ย
อืม
กาทางไม่บ่
บักซิดมาโอ้ซิดมาแล้วเนาะ
ส่งตีหาแล้ว ส่งคนละหมองครับ
โอ้ยมุนไปตกเรือเพื่อนแม่แปะ
โอ้วันนี้อากาศดีมาก เราก็จะหาที่จอด เสร็จ เป็นจั่งใด บ่ กูไปกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ทางหน้าพู้น โอ้ ควายเฮ้ยมีฮอดควายเฮ้ย ฮะ ไปแล้ว มารับแล้วติ แหมเฉพาะย่างเร็วแท้วะใส่ให้รถคันใด รถคันใด
รถเก๋งนิด รถเก๋งนิด
ไปแล้ว ไปแล้วครับ ไปแล้วครับตามล่ะไปเลยเฮ้ยจอดเฮ้ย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  งานเข้าแล้วครับ งานเข้าแล้วครับ ไม่รอดไม่รอด งานนี้ไม่รอดครับ ไปแล้วครับโอ้ ไม่รอดครับ ไม่รอด เบิงเบิง เบิงเอาเด้อผู้อยู่สารคาม ไม่รอดครับ อันนี้จำนวน จำนวนด้วยหลักฐานครับ
ในหมู่บ้านมาเข้าข้างรพสตนะครับ
เออเลิศ
พอสตอยู่ตรงนี้เปียวต่อไปเขาส่งได้ตีหาแล้วก็เลยว่าปักหมุดมาตรง
งาน ซัพพอ
ตอนนี้ป้าคุยด้วยอยู่เนาะ
มันต้องปักลายเดี๋ยวจั่งค่อย จั่งค่อยย้ายมันนี่
บ่ปักปุ๊บแล้วกดเข้าเบิ่งแต่ว่า
อ่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องครับ
มันขึ้นกิโลที่ศูนย์
พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องครับสวัสดีครับ
มันขึ้นกิโลที่ศูนย์แสดงว่ามัน